คืนที่4แล้ว ไม่แคล้วโดนหลอกต่อไป <laughs> จิตใจทำด้วยอะไรวะ ไอ้พวกนี้นี่ ข้างหลัง โอเคนึกว่าจะมาแต่หัววันซะละ ไป ก้มหน้าก้มตา ไม่รู้มันเดินหรือมันคานวะ เดินแล้วมั้ง เราต้องฟังเสียงลมหายลมนะ <laughs> เสียงลมหายใจให้ดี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 โอ้โห นาฬิกาบอกเวลา จะบอกแล้วว่าเที่ยง อุ๊ย นี่เพิ่งเที่ยงคืนเองนะ ชีวิตจริงกูยังไม่นอนเลยนะเที่ยงคืนเนี่ย อุ้ย เนี่ย เสียงในครัวก็แก๊กก็แก๊กอะ เหมือนคนล้างจาน ไปไปไป คาใจว่ะ มันพยายามจะทำให้เราหลอนว่าเป็นแบบ เสียงลมหายใจแล้วมั้ง โอ้โห นี่ อันนี้ ไม่ต้องสืบ ใช่แน่นอน 1,000,000%ชัดยิ่งกว่า Full HD มาไวจังอะ ไอ้เท็ดดี้หมีพวกนี้ ใช่เหรอวะ มันเป็นเสียงงอกแงก อุ้ย มันคือตัวอะไรวะ มองไกลๆไม่ชัดครับ โอ้โห <laughs> หายใจแล้ว อุ๊ โอ้โห ดีนะตะกี้ไม่เปิดไฟฉายอะ ชัดมากตะกี้ ไปละ ซ้ายละ ใช่ไหม หนึ่ง สอง มันคือกระต่ายอะ บันนี่ เห็นลางๆแล้วมันตัวสีน้ำเงินสีม่วง วิ่งอีกแล้ว มึงนี่ เป็นนักวิ่งทีมชาติไหมถ้าจะวิ่ง โอ้โห จะวิ่งบ่อยขนาดนั้น มาทางขวาละ นั่น พอเปิดปุ๊บไปซ้ายเลย สับขาหลอกเป็นโรนัลโด้เลย อุ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวสมาธิผมก็เจิงหมดแล้วตอนนี้ กับสิ่งรอบข้าง ตั้งใจครับ อะไรวะเพิ่งตีสองเอง เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ เหมือนแต่ละคืนผ่านไป เวลายิ่งนานขึ้นว่ะ มันมาจ้าเออีก ไม่ชอบเล่นซ่อนแอบ อยากเล่นมาเล่นตอนเช้าไอ้บ้า นั่น โอเค ถ้าเงียบอย่างนี้เราไว้ใจได้ครับ ว่า ไม่มีแน่นอน วงเล็บมั้ง <laughs> โอ้โห ฟรีเท้าอย่างไกล คอมอน เอ้ยเดี๋ยวขวาหรือซ้ายวะตะกี้ อุ้ย น่าจะขวานะ ไปดูก่อน โอ้โห นี่เสียงหายใจ ปิดก่อน มันจะวิ่งไปทางขวาแล้วแหละ ตอนนี้ น่ะ เหมือนมันทางซ้ายอีก ตอนนี้ไม่ไว้ใจมันเลยอ่ะ เหมือนฝีเท้ามันจะหลอกเราตลอดเวลา มาดูทางประตูนี้ก่อน เนี่ยเสียงอย่างนี้ไม่ มันเหมือนเสียงเหมือน รถยนต์ข้างนอกบ้านอ่ะ เนี่ยวิ่งมาทางซ้ายอีกแล้ว ไม่รู้มันจะโอ้ นี่กูอุตส่าห์ระวังแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็สุดท้ายโอ้โหเดี๋ยว ติดอ่าง สุดท้ายก็ต้องมาเริ่มใหม่อยู่ น่าจะมี checkpoint นะแบบ ชั่วโมงนึงอย่างเงี้ย checkpoint จะได้สะดวกต่อการเล่นเกมหน่อย ตะกี้เราอุตส่าห์เฝ้าระวังแล้วนะ หันไปยังเจออ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้ยระฆังดังอีกแล้ว บางทีก็หลอนกับเสียงระฆังนะ โอ้โหย อีตัวข้างหลังเนี่ย ทำมาเพื่อให้เราระแวงแท้ๆ แต่ชมผู้พัฒนาเกมนะแม่ง พยายามหลอกให้เราเปิดเสียงให้ดังไง เพราะเราต้องฟังเสียงหายใจ บางคนแม่งเปิดเสียงเบาๆเล่นนี้ไม่ได้ครับ ไม่งั้นไม่ได้ยิน ฉลาดฉลาด ฟัง เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ไหม ไม่รู้ครับ ไม่ยอมเสี่ยง แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ ซ้าย เงี่ยหู ไม่มี โอเค นั่นแสดงว่ามันจะอยู่ขวาดิ โอเค ไอ้บ้านึกว่าจะรอดแล้ว เนี่ย โอ้โห อันนี้ชัดเจนมาก ไม่อยากบอกใครเลยว่าโดนหายใจรดต้นคอ ปากสั่นเหมือนคนติดยา <laughs> ไอหมีตัวข้างหลังอะ ไปแล้ว น่าจะเป็นบันนี่นะ ที่มันไล่ตามเราอยู่ ตั้งแต่เล่นมาไอ้เจอไอ้บอนนี่อ่ะเยอะบ่อย ไม่รู้มันขยันมาหาเราทำไม เนี่ยนี่ เอ้ยเดี๋ยว ซ้ายหรือขวา โอเคเงียบกริบ ไหมมาซ้ายเหรอ เอ้า มันหลอกเราปะเนี่ย ตะกี้เหมือนมันวิ่งมาทางซ้ายนี่ ปึ้ง ก้มหน้าวิ่งต่อไป หมีขี้ยาก็สั่นงึกๆต่อไป <laughs> โอเค นั่นเนี่ยมาขวาละ เขาว่าขวาร้าย <laughs> ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ตอนนี้แม่ง ร้ายทุกข้างแล้ว ผมเรียกตำรวจมาจับเลยพวกหมีขี้ยานี่ เงียบอ่ะ เงียบอ่ะ หุ้ยเนาะ ตี 2เอง ทำไมมันยาวนานอย่างนี้ ตี 3แล้วตอนนี้ เนี่ยน่ะเสียงวิ่งเสียงวิ่งแต่ไม่มีเสียงหายใจอ่ะ มันมีกี่ตัวกันแน่วะ เฮ้ยเสียงวิทยุก็มีโอ้นี่เสียงหายใจ เราพยายามทำตามเกมที่เขาบอกครับว่า ให้ปิดประตูเมื่อได้ยินเสียงหายใจ แต่ไม่รู้ว่าเสียงอื่นนี่มันจะ โอ้โห จะมีไหมนะฟัง อันเนี้ยใช่ใช่ใช่ ใช่เลย เสียงหายใจแน่เลย โอ้โหเนี่ยทั้งเสียงวิ่งทั้งเสียงหายใจเลยอะ แสดงว่า มันมีหลายตัววิ่งล้อมรอบเราอยู่ครับ แล้วใครมันสถาปนิกคนไหนมันออกแบบบ้านอย่างนี้วะ ห้องนอนมีประตูสองฝั่งเหรอ มันคือบ้านแบบไหนอะ เป็นดีไซน์แบบอะไรครับ โมเดิร์น <laughs> อุ๊ย ประตู นี่ นั่งขี้อยู่ข้างใน โอ้โห ยืนเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่เลย เอ๊ะกัปตันฮุกนี่ว่ะ มันเงียบ แล้วเนี่ยเฮ้ย สีฟ็อกซี่ปะ มันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สีงั้นอะ ทำไมผมเห็นไกลๆว่ามันเป็นฟ็อกซี่วะมันลางๆ นี่เป็นหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อย โอ้ยเจ้า เจ้า อุ้ย นี่เป็นบันนี่ตะกี้บันนี่ใช่ใช่ โอ้โหคราวนี้แม่งสั่นดังมีเสียงด้วย โอ้โหไม่ต้องสืบ ชัดเจน ไปเร็วไปเร็วตี 5แล้วอุ้ยเร็ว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  โอเค อุ้ยเดี๋ยวไม่ไฟกระพริบล่ะ ไม่ไฟมันกระพริบเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ไฟกระพริบ เอ๊ะไฟฉายกระพริบมันมีสัญญาณบอกอะไรเราไหม ว่าผีจะมาอย่างเงี้ย ปิดประตูละกลัว กันไว้ ทำไมสถานการณ์มันเงียบๆวะ มันนิ่งๆผิดปกติวะ เหมือนมีเสียงวิทยุด้วย เฮ้ย ไม่เอาเด้อ เฮ้ย ไม่รู้ละ6 โมงเมื่อไหร่6 โมงเมื่อไหร่กูเฮ6 โมงก็ทีสิ ตี 5นาน <laughs> ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง <laughs> โอ้ สะใจวัยรุ่น นะ อีกวันเดียว ก่อนถึงงานปาร์ตี้ตี้ตี้ เอ้า ทำไมอยู่ในห้องที่มีแต่ซากตุ๊กตา ปล่อยหนูออกไปเถิด ร้องไห้เลยขอร้องละปล่อยหนู ปล่อยกูไป ปล่อยกูไป ดูเหมือนว่าคืน5นี้จะเป็นอะไรที่ชิบหายแน่นอน